หลังจากที่เราเตรียมข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยสำหรับการทำแอปพลิเคชัน ลงเวลาปฏิบัติงานของเราแล้วนะคะ step ต่อไปคือเรามาสร้างแอปพลิเคชันกัน สร้างแบบไหน เข้าไปที่ glide app dot com นะคะ glide app เติม s ด้วยนะ แล้วก็ dot com หน้าตาเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปดูโปรไฟล์อะไรช่างมัน เราใช้ของฟรีเนาะ Get Start เลยค่ะ Get Start เสร็จเจอหน้านี้ Sign up with Google เข้าบัญชีไหนบัญชีที่เราสร้าง สร้าง Google Sheet ไว้เมื่อกี้นะคะ เราสร้างในอีเมลไหนเข้าในอีเมลนั้น เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะหาชีตเราไม่เจอนะคะ อนุญาต รอแป๊บหนึ่งอ่ะมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ว่าชื่อใครล็อกอินแอปเรามีอะไรบ้างนะคะ ตัว template ตัวนี้ เขาก็จะมีโชว์ให้แหละ ว่ามีอะไรบ้าง แต่ส่วนมากแล้วก็จะเป็นแบบโปรนะคะ คือเสียตังค์ซื้อของเขามาแล้วเอามาดัดแปลงเอา เพราะฉะนั้นถ้าใครว่างก็ลองลองดูก็ได้อาจจะมี template ฟรีนะ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่เราไม่แนะนำเรามันใช้ตัวนี้เราประยุกต์ใช้ของเราดีกว่า Create App นะคะ From Google Sheet เลือก Google Sheet ไปเลย ชีตไหนที่เราจะใช้ ชีตไหนบ้างนะคะ เลือกชีตที่เป็นชีตลงเวลาปฏิบัติงานไม่ใช่รายงานผลนะคะ เราเน้นลงเวลาเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราเลือกชีตลงเวลาปฏิบัติงาน หน้าตามันก็จะออกมาแบบนี้ และมันก็จะโหลดทุกชีตในในใน Google Sheet นั้นมาใส่ให้เรา ประเด็นคือเราจะเอาอะไรบ้าง หรือไม่เอาอะไรบ้าง ให้มาที่แท็บก่อนนะคะ แท็บอยู่ตรงไหน ในเมนูนะคะ มันจะมี Layout หน้าตา Layout เมื่อกี้นะคะ แท็บคือตัวสร้างเมนูทั้งหมด ตัว Data Data ก็คือจะดูว่าในในแอปของเรามี Data อะไร มันจะลิงก์กับตัว Google Sheet นะคะ Preview as มันจะมีให้สองแบบ คือจะดูแบบ iOS หรือจะดูแบบ Android นะคะ มันจะมีหน้าตาให้ดูเหมือน Real Time Setting ตัวนี้มันจะไปไปตั้งค่าตัวแอป อันนี้เรายังไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ Edit Sheet ถ้าคลิกตรงนี้มันจะลิงก์ไปที่ Google Google Sheet นะคะ ส่วนอันนี้ Reload Sheet เราจะคลิกต่อเมื่อเวลาเราไปปรับปรุงแก้ไขข้อมูลใน Google Sheet เราไปเพิ่มชีตลดชีตหรืออะไรประมาณนี้ หรือไปใส่สูตรเพิ่มนะคะ ให้มากด Reload ก่อน เหมือนเหมือนเป็น refresh ข้อมูลมันอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นการกรอกข้อมูลทั่วไปเหมือนเวลาเขาเช็คอินเข้ามาเนี่ยก็ไม่ต้องไม่ต้องกดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามากดแท็บนี้ก่อนนะคะ เมนูแท็บ จะเห็นเลยว่ามันก็ขึ้นมาให้หมดเลย ทีนี้เราจะเอาอะไรบ้าง เราก็เลือกเอานะคะ แบบฟอร์มไหนเราไม่เอา กดเข้าไปแล้วก็ลบนะคะ สมมติเราจะใช้แบบฟอร์มนี้ เป็นเช็คอินกับ out ละกัน เราก็เปลี่ยนโลโก้ได้ เปลี่ยนเป็นอะไรนะคะ มันก็จะเปลี่ยนโลโก้ให้ มันก็จะเปลี่ยนตามนี้ ที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้ เห็นไหมคะ มันก็จะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนโลโก้ให้ ทีนี้เราเอาอะไรอีก เราเอาหน้าหลัก เราก็คลิกเลือกหน้าหลักขึ้นมาวาง ให้มันเป็นเมนูแรกนะคะ หน้าหลักก็ต้องเป็นรูปบ้านเนาะหน้าหลักมันก็จะมีที่เรากรอกไว้ในในชีตหน้าหลัก มันก็จะมีอยู่สามอัน คือลิงก์ลงเวลาปฏิบัติงาน รายงาน กับผลการปฏิบัติงานนะคะ อันนี้เราสร้างเมนูไว้ก่อนเนาะ สมมติเอาแค่สองอันนะคะ ก็เป็นหน้าหลักกับเช็คอิน ทีนี้มาดูหน้าหลักก่อน เซตค่าหน้าแรกก่อนนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้หน้าหลักมันก็จะอยู่ตาม Google Sheet ที่เราแปะลิงก์ไว้นะคะ พอเราคลิกมันก็จะเข้ามา รายงานผล ดูผลการปฏิบัติงาน มันก็จะเป็น พี ดี เอฟ ให้เราดาวน์โหลดได้เลย เห็นไหมคะ ประมาณนี้ ทีนี้หน้าจอไม่สวย ถูกไหม ทำยังไงให้มันสวย ให้ไปคลิกที่ตรงเมนูด้านด้านขวานะคะ ที่มันเขียนว่าลิงก์เนี่ย ตรง page title เราไม่ต้องใส่ เราใส่ caption as title ไปเลย มันก็จะขึ้นชื่อเหมือนเหมือนหัวตารางของเรานะคะ ผลการปฏิบัติงานก็เช่นกัน หรือถ้าเราอยากเปลี่ยนชื่อเราก็เปลี่ยนได้ ดูผลการปฏิบัติงาน ดับเบิลยู เอฟ เอช แบบนี้ก็ได้ มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้นะคะ ส่วนฟีเจอร์ไม่มีอะไรนะคะ นี่ก็จบละหน้าแรกของเรา ทีนี้มาที่หน้าเช็คอินเช็คเอาท์ มันจะเยอะมาก ถูกไหมคะ และไอ้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเอ็ด นี่คืออะไร ช่างมัน เราไม่สนใจ เราจะเอาตัวนี้ออกยังไง ตรง Option นะคะ Show title when image is not available เอาเครื่องหมายถูกออก แค่นั้นนะคะ ทีนี้ตรงนี้เวลาเราคลิก เราก็จะเห็นชื่อ ถ้าเราไม่อยากคลิกแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องดูอะไร ก็ไม่ต้อง view detail มันก็จะขึ้นแค่นี้ มาดูต่อ เราจะเน้นใคร เราจะเน้นคน หรือเราจะเน้นเวลา นะคะ ถ้าสมมติเราเน้น เน้นเวลาก็ตรง title ก็เป็นประทับเวลาถูกแล้ว แต่ถ้าเราจะเน้นคน เราก็เอา title เป็นคน detail เป็นเวลา อันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะออกแบบยังไง เสร็จแล้วทีนี้เราสามารถฟิลเตอร์ได้ไหม เราสามารถฟิลเตอร์ได้ เราจะ sort อะไร เราก็มาตรง feature นะคะ เลือกฟิลเตอร์เป็นคน เพื่อที่จะเช็ค เราจะดูว่าคนนี้มาทำงานไหมคนนี้มาแต่ยังไม่ได้เช็คเอาท์นะคะ คนนี้มา คนนี้กับคนนี้มาด้วยหรือเปล่า อ่ะ ดูคนนี้ อ่ะ จีราเจตโอเค เช็คอิน เช็คเอาท์ นิดวลา โอเค เช็คอิน เช็คเอาท์ ครบ อะไรแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเช็คได้ หรือเราอยาก เราอยากจะโชว์เป็นวัน ก็สามารถโชว์ได้ ปกติมันจะขึ้นเป็น list ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น calendar มันจะขึ้นเป็นวัน และมันจะขึ้นเวลาให้ เราก็สามารถดูได้ว่าคนนี้ วันนี้เข้างานกี่โมงออกงานกี่โมง สมมติเราโอเคละ มีอะไรอีกไหมอ่ะ หน้าตา Apple อ่ะ เรามา edit ได้เวลา edit มันจะมีรูปแบบให้ประมาณ ห้า รูปแบบนะคะ เอาพื้นดำไหม ชอบ black หรือเปล่า หรือชอบสี สีก็ได้ ก็สามารถเลือกได้ อยากได้โทนสีอะไร เลือกเองก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ก็เลือกเองได้ รูปตรงนี้ไอคอนมันจะเป็นไอคอนตรงหน้าแอปพลิเคชันโทรศัพท์ เราก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน เราอยากได้รูปอะไรสมมติเราเอารูปนี้ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ให้นะคะ ชื่อแอปเรา ชื่อแอปอะไร สมมติแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนี่ เราก็แชร์แอป แชร์ไปไหน คัดลอกลิงก์นี้ส่งไปให้สมาชิกทุกคนได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ ส่ง คิว อาร์ code ตัวนี้ให้เขาไป แค่นี้ง่ายๆนะคะ ทุกคนก็จะสามารถเปิดได้ เข้าไปลงเวลาได้ดูผลการปฏิบัติงานได้นะคะ